นเพิ่นเพิ่นว่า เฮ็ดได้บัด กล้วยเนาะ อื้อหือ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวงคือเก่าครับพี่น้องครับ ลงไปทางทะเลอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เอาหอยนางรมพี่น้องครับไส้ใหญ่ๆนะครับจากเพจเชฟตุ้ยนะครับ เชฟตุ้ยลุยตลาดว่าซั่นพี่น้อง เจ้าเก่าของจ่ากวงนะครับเพิ่นขายอยู่นครนายกพี่น้อง บ่ได้ลงไปทางพุ่นดอกบ่ได้ลงไปฮอดทางทางลงทะเลพี่น้องเพิ่นเอามาขายอยู่นี่ครับ ก็เลยเป็นขาประจำของจ่ากวงเนาะพี่น้อง นี่ซีฟู้ดเพิ่นมาแล้วก็กระเทียม กระเทียมบ่พี่น้องกระเทียมหรือหอมนี่ล่ะเพิ่นให้มาทอดแล้วก็ ยอด ผักกระถินอ่อนๆครับพี่น้อง ผักจากกวงก็เอาวางเนี่ยหลายๆอย่างนะครับมีผักชีนำแล้วก็มะระบางเนาะพี่น้องมา พี่น้อง เป็นจังใด <laughs> ทรงสิคือปกติ <laughs> เอาคนว่าเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น ไปตามเพิ่นว่าพี่น้อง อืม เอา มา อื้อหือ หอมบ่หอมทอดกระเทียมทอดบ่พี่น้อง ใส่น้ำกัน จังสิแม่นเพิ่นเพิ่นว่า เฮ็ดได้บัด กล้วยเนาะ อื้อหือ เบิ่งโตมันบักใหญ่เลยพี่น้อง มา นี่บ่คันว่ามันเป็นขั้นตอน แล้วก็เอานี่ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ปั๊บ ลุยพี่น้องครับ พอดีเลยครับน้ำจิ้มก็ได้ แค่ พริกกับมันนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง อืม มา เอาพี่น้องครับ ลงทะเลไปแน่บ้างจักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องมากับหอยนางรมโอ้เพิ่นคือโตใหญ่แต่บุพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นขายพวกอาหารทะเลพี่น้องจากวงกับเป็นลูกค้าประจำกับเพิ่นนั่นแหละ นะครับก็เลยเอามาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้กับการยอดกระถินอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเจังเกอะจังคะแน่นะครับสไตล์จากวงเวลากินแบบที่มาของที่มันแบบยากๆแน่ <laughs> แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไปรอดพี่น้องครับกินพวกหอยนางรมจังซี่เนาะ เอาไว้ทำนี่แหละครับพี่น้องครับขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจากกวงทุกๆมือเด้อครับที่กดไลค์ก็ดีนะครับผู้ที่กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะ แล้วก็ผู้ที่ส่งนะครับ นะแจ้งข่าวสารนะครับมาทางหลังบ้านนะครับมีผู้เอาคลิปของจากกวงไปหลายๆท่านนะครับซอยจากกวงไปกดรายงานในเด้อพี่น้องครับจากกวงกลับไปเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ขึ้นปานดอกเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ต้องขอบุญขอบคุณพี่น้องที่แจ้งข่าวสารจากกวงมาทางเพจทุกทุกท่านนะครับพบปะกันใหม่นะครับพี่น้องในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ